สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนงครานศรีจันทร์ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลยจะมาแนะนำขั้นตอนการแก้ไขข้อบังคับสหกรณ์ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในส่วนของสหกรณ์ ประชุมคณะกรรมการดำเนินการโดยมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมด้วย เพื่อพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับ คณะกรรมการมาประชุมครบจำนวนตามข้อบังคับ มีมติไม่น้อยกว่าสองในสามหรือเป็นเอกฉันท์และกำหนดในระเบียบวาระการประชุมใหญ่เป็นเรื่องโดยเฉพาะ ประชุมใหญ่ หนึ่ง ครบองค์ประชุมตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด หรือ ห้าสิบแปด แล้วแต่กรณี สอง มีมติไม่น้อยกว่าสองในสามของสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมให้แก้ไขข้อบังคับ สาม รายงานการประชุมระบุจำนวนผู้เข้าประชุมให้ชัดเจน สี่ ประธานชุดปัจจุบันลงนามรับรองสำเนารายงานการประชุม ห้า ยื่นคำขอส่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดภายใน สามสิบ วันหลังประชุมใหญ่โดยให้นับถัดจากวันประชุมใหญ่หนึ่งวันและให้ถือวันที่เจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดรับเอกสารหรือวันที่ประทับตราไปรษณีย์ลงรับเป็นวันที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดรับหนังสือของสหกรณ์ เอกสารประกอบ หนังสือขอแก้ไขข้อบังคับหนึ่งชุด สำเนารายงานการประชุมคณะกรรมการสองชุด แบบเปรียบเทียบข้อความสองชุด สำเนารายงานการประชุมใหญ่สองชุด ข้อบังคับของสหกรณ์ฉบับแก้ไขสี่ชุด บันทึกรับรองของประธานกรรมการและเลขานุการสี่ฉบับ บันทึกผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งสี่ชุด ข้อบังคับฉบับเดิมหนึ่งเล่ม กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ แนะนำและตรวจสอบเอกสารความถูกต้องของข้อบังคับของสหกรณ์ตามแบบตรวจสอบการแก้ไขข้อบังคับและนำส่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดภายใน สามสิบ วันนับแต่วันประชุมใหญ่ กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มตรวจการสหกรณ์ ตรวจสอบเอกสารที่ยื่นคำขอจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับพร้อมหลักฐานประกอบ พิจารณาวิเคราะห์ให้สอดคล้องกับระเบียบคำแนะนำนายทะเบียนสหกรณ์ กรณีที่วิเคราะห์แล้วไม่สอดคล้องหรือขัดแย้งกับระเบียบและคำแนะนำนายทะเบียนสหกรณ์ส่งคืนสหกรณ์แก้ไขตามระยะเวลากำหนดและเสนอนายทะเบียนสหกรณ์พิจารณารับจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับ นายทะเบียนสหกรณ์พิจารณารับจดทะเบียนแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับ กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ทำหนังสือแจ้งผลการรับจดหรือไม่รับจดทะเบียนข้อบังคับถึงสหกรณ์และดำเนินการบันทึกในระบบจดทะเบียนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร